สวัสดีสวัสดีพี่น้องสวัสดีตอนนี้สิพาบารารถเพิ่นไปสนามกีฬาเนาะทุกคนเพราะว่าเพิ่นนีงานแล้วบารรถมีอยู่กาสเขามากรุงเทพบารรถจะเคยเห็นรถไฟฟ่าหรอบ่บอเคยจะอยากเห็นเนาะอยากเห็นเลยครั้งแรกเลยที่เขามาอยู่ในกรุงเทพเขามาอยู่แต่ว่าเมื่อก่อนเขามาแบบไม่เคยไปใช่<ม>อยู่แต่ในห้องทางานทําแดลห้องแต่สนามกีฬาเนี่ยเมื่อตนไม่เคยเขานี่เนาะวุดุ่มยังไม่เคยเห็น สนพพามกีฬาก็คืออันน้องผ้าไอไปนี่สิบัได้ผ้าขาวด้วยไอยเพราะว่าน้องผู้ขาวเราได้น้องเองก็ยังไ่เคยขาวแต่ว่ายืนเบิ้งหันได้ยืนเบิ้งข้างน่องขึ้นเบิ้งขึงขึ้นเบิ้งหนองสนามเออในรถไฟค่ะได้หาเลาะเปิดผ้าผ้าไปเปิดงันแบบสถานที่ใหม่ๆที่เขาเปิดอันเห็นในยูทูบเบิ้งเขา,เาลงอ,อ,อ่ะอ๋อโอเคไอเดี๋ยวซื้อผ้าจะไปเนาะก็คือ ทุกคนมือนีหาสิผ้าไอ้รถเพิ่นไปเปิดทูเปิดตาเนาะเพิ่นมาจากจังหวัดโคราชก็ดได้มาไกลมาไกลขนาดเนาะเพิ่นมายามจากตาแล้วกตะตีข้าวเพิ่นไปหลินเนาะทุกคนไปมาบอกไร้ใจหางไปถา่าเบิ่องผาบรรยากาศตอนที่เฮาไปหอดจุดไม้ไปทางที่เฮาต่างไหวเนาะทุกคนอุ้ซิวอยากกินไอติมไอ้รถเรียงแน่ <c oughs> เอาใจหน่อ <c oughs> เราก็เล่นไ่ไหน,นอ่ะจะแล้วน้องด้วยอ่แบบไหนเจ้าบเหี้ยงจะแลวเอารพี้เน,น,น,นื่อกำลังห่ะวรสช็อกโกแลตกันเอาพี้จ้าบานอ่ะไอสิบบาท,ทราครับนี่สิบบาทยังมีอยู่ราคานีสิบบาทยังมี มีบารรถมันก็เลี่ยงอันแค่ลมสิบบาทคัสิบบาทในเลี่ยงเยเนวะาคพันสองพันเนี่ยเตะเตัน่อยไายเพื่อนขอบคุณค่ะถ้าใครไปหางที่ไปมองเขาจัดงานนี่ไม้มาเรียนก็เลยให้น้องเรา ให้เพื่อนหลงทางนะเจ้าต้องจูงเพื่อนใ้ดีนะไปทุกคนอ่าเราบอกว่าหาไม่เราหลงทางย่างทางไปนี่แล้วค่ะขอบคุณค่ะบายตุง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 สักตูระขอบคุณค่ะอันเนี้ซื้อบาสซาบาทนี่เหลี่ยงเนาะพันว่ารักพันช่องพันนี่เด้เต๋อวะเจ้าของเต๋อใอยู่วะ วอ้ตอนนี้ไฟยังกลมอยู่ไฟยังกลมอยู่ท่านเป๋่ารถยังกลมอยู่ท่านเปทุกคนเฮ้ยปวไหลเหลืองว่ารถนี่กินก่อนแ่ผบบอันนี้มันใหญ่ข้าวเห็ดเป็นพินิี้เติมค้ามงามางไงพอเขาเอ่มาเยี่ยงอันนะอันทุก กลมๆนะมันกลมๆอานาด้วยมหมเ่ไปเดี่ยมเดียมวันปะเคเดียมหวานโคตรค่าพอขาั้ใจพวกแม่เนาะแม่เจ้าคือมาออกกําลังกายนะอ่านเอาแม่ตอักว่ลดไปเจ้าลายหรือเจ้ามเสียอยู่เนาะใส่ รถไล้ร้ายนี่บอกเสียบวัวพนักงานรถนี่คมสงสัยเกือบพี่น้องก็จอดหลายเลยบ้าน,น,นเขาแบบเปิด,ปด,ม,ดมีปุ้ยเยอะเลยเนาะแต่ขนาดในตลาดเงินยังออาไป <c oughs> ในตลาดเงินยังออาไปรถที่เขาจอดใบหนึ่งพวกเสียได้อายหนึ่งมีกล่องวงจรปิดทุกมุมแล้วก็มีคนดูแลก็คือไปว,วัววัวอดวัววิสิต้าวหน้าที่ัว,วว,วสิสิตนาทีหอนเขานำกลับมาถุกอันนี้แท้เดฟ เมีความปลอดภัยสานเอาจอดในตลาดเงื้ยนี่แค่นนยังโบลับยังโบลอดแล้วคือนนเงืเ้ยนั่นยังเคียรระวังคนเดินเน,นี่ยเขาไมมีกล้องจอนปิดเขาหนักเนาได้เห็นมา,าทั้งเพิ่งเขามีกล้องดูตรวจจับดูว่ามีความผิดปกติจังสังนจังสีอะไรนะเนาะไปทางนี้ <S <S ตอนนี้เขากำลังออกมาทางอันนี้มันเป็น ถนนอย่างก่อนถนนอาดรถตัดนะวะในอันน่นนนาจะล่อง,นนาาลองเมืงองแบบจิ้วไปได้ถ <c oughs> นนถนนกันอุต zak ทุกคนมาไปต่อก่อนนี้อ่ะไอ้เคยผ่านอยู่แต่ก่อนแม่นตั้งแต่โควิดโควิดเคยไปเห็นงานอยู่กับดูน้ำหลังจากโควิดใชบปะ คนี่บริเวณทางรงเ,รเี่ยเลยนั่งนั่งรถยางสอนอรถมีทำงานใช่ยังเจ็ดสามนี่ว่อาอลไรก็มาเลยทางไหนว่าอะไรก็มาอ่ะทางหนมาเห็นมาเห็นเจ็ดสี่เสามเจ็ดสาม อันที่เขาเปิดใหม่ครเดือนหนึสิบเซนท่านพักเดี๋ยวจะพาไปเซนท่านพักคุณอยากเห็นแห้งทุกคนเห็นแต่ยูทูบเบอร์อาลุงกินก้อนต้อนเนี่ยโลบมากนะของฟีชิยยอย่างไร้ร้ายนึก <laughs> ผมได้โดนนะไอ้ เดชน,น,นางกีดาแห่งศาติ์ไ่เยเข้าไปเลยดิขเข้าไปซื้อลูกคุมด้วยนี่เขาอานลกคุมขายยางลูกคุมมอ่แต่ชว์จิกเก่าโอ้ดนนีขเข้าไปซื้อนก่ง่จะตามสวนจะยามตอนนี้เข้ามาถึง มองสนามกีฬาตอนนี้มีงานนะคะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในภาเบารถเข้าไปข้างในนาะไปรถอยากกินอะไรอยากกินแบบกย่างพวกย่างน,นนะน้าไปยังฮาวงน่าจะอยู่ทางคนเราเปกนอนมาชิได้กินเลยคนหลายๆย่ังกอ้อ,กอน โอ,โอ,โอ้ของหลายเดอ้อเด้ยังมือก่อนบ่ยังกินเอยากกินยังก็ได้ขั้นแต่เลี้ยงจะสิเลี้ยงเลยปะเม่เลี้ยงอยังให้เป้้ายก็เลี้ยงวะ <laughs> ตอนนี้ยังคมอยู่ไออีกแล้วยังคมอยู่ตลอดเดียวันเท่มี่ขน้องวายระบบอันนี้มันเป็นจั๊จั๊จั๊กหมู่คือจะวายเป็แต่วันที่1 7จนถึงวันที่2 6เดือนนี้แหละเดือนนี้เป็นเดือนยังนี่เดือนเก้าเดือนเก้าพุทธิกยาบอกเนี่ยเอาว่าเป็นเดือนนั้นนี่เอิญหย่าแพง

อยกินหไหกินไหมก,นมมนมกมินไดไมบเป็นอย่างมันบาอยากปนใดเคยกินมาแล้วกินรสจ้ะไม้ี่บห่นึ่งมไม้เอนขาเขาจะห่ นหน้าตูไกบอยันว่าจจยา <laughs> แห่งชาติบอข้างวนจะติดกับ BTS สนามกีฬาสถานีสนามกีฬานะคะส่วนข้างล่างตรง,ตรงนี้ก็คือจัดงานอยู่จะมีสไลเดอร์มีโอโ้โหพี่นอ้องหลายอย่างตรงนี้คนจะมาหอ่อเพ่งเนาะ ข้าวก่อนอืมตรงนี้ก็จะเป็นสถานที่จัดงาน กนหอมมาใชน้องหอมน้องเดีดีมันคือลงมันคืนเลยสองทุ่มแล้วโหนี่มันยืนไปหรอใช่จ้ามาเยอะกิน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 ขึ้นเขาคนบรรยากาศเด็กเล่นสวนสนุกสไลเดอร์ ข้าวเหนียวกับปิ่งตับนะคะพี่น้องคะข้าวเหนียวป่งตับจำแจวว่าเป็นตาแสบได้อ่ะกินน้ำในเรื่องจะคำพี่รุ่นให้อาหารต้มข่าวรุ่นก็เลิดโอ้ยพี่น้อง ้ายหนา้ายตาเธอได้นอมานางก็ผู้บาหว,วานหวานเอวหานมาดหาจับมดิกยกินน้ำเขาค่ะไม่รรค่อยไม่่อากินไหนทุกคน เด็กเกิกเด็กอะเออมีคลิปที่เท้าไทยมีเทาสัมผัสคลิปที่แรกคนทุบขาว่าเด็กก็ายนอกว่าเอ็ซีคนถวังว่าเป็นยังสาวแต่ตาคือบระธานมาเบารถตอนนี้ไหนเงินเดือนเท่าใดอันนี้ตอนนี้จะบอกในบอเงินเดือนอะรก็มาบอกบ่เบอกเงินเดือนมันคนมาทำการบอก คนเินเดิมนมงทำอะไรแบบว่าผู้เห็นผู้เห็นนํำลังคู้เห็น่อนแต่ว่ากะลักลักลักลกงั้งนังมือนังมือทุกคนนังมือทุกคนข่าไปอโอเคทุกคนสว่างากระจาาะโอเคสรับคลิปนี้สิไอ้รถเป็นกิ้งข่าวให้อิม่มทุกคนเ<า>ด,ดี๋ยวพวกหฮาสิผ้ากันไปไสตต่อ ฝาวสกติดตามคลิปต่อไปเลยทุกคนเด้ออาจุ๊บคลิปไ้ใน่ไอ้ฝากกดติดตามส่องอันบ่าวรถนะแล้วทุกคนฝากติดตามบ่าวรถใยเพจทางยูทูบบ่าวรถวันนี้พี่ต่อเลยที่จะบ่าวรถขอรอโอเคสวัสดีค่ะสบายดี